สวัสดีครับพีเพผมวันนี้พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พีใช้เคสนะผมของ casetify ที่พีใช้มาเกือบ สอง เดือนครับ บอกเลยว่าเป็นเคสที่คุณภาพคือดีมาก หลังจากที่พีใช้งานมา คือมันเป็นเคสที่ดีไซน์โคตรสวยครับ เวลาจับครับของตัวเคสตรงนี้มันจับแล้วมันเข้ามือดีมากครับ มันเป็นเคสของ Clean Case นะ การออกแบบครับบริเวณด้านข้างก็จะโชว์ body เครื่องด้วย ถือว่าเป็นเคสที่คุณภาพดีจริงครับผม ตัวนี้มี MagSafe ครับ เวลาเราใช้อะไรผมเราดูเข้าไปปุ๊บแบบนี้ มันก็สามารถใช้กับ Accessory ของตัว casetify หรือว่า Accessory ในการใช้ MagSafe ถือว่าสุดยอดมากครับ เป็นเคสที่พีใช้งานมาคือมันสวยจริงครับ ให้ดูเลยนี่ครับ คือออกแบบดีไซน์ได้อย่างสวยและลงตัวครับ คืออันนี้ผมพีใช้แบบของที่พิมพ์ตัวอักษรของ PrePlay ครับ ซึ่งพีสั่งซื้อมาตามลิงก์ที่พีแนบด้านล่างนี้ให้ผมบอกเลยว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้นะนะครับพีจะกินคำว่า PrePlay ผม ซึ่งเป็นการดีไซน์ที่โคตรสวยครับ ใช้งานก็ได้ผม แม่เหล็กของตัว casetify บอกเลยว่าในการดูดโคตรแข็งแรงปุ๊บแบบนี้ดูครับดูนี่ครับ คือมีความแข็งแรงในการดูดของแม่เหล็กมากครับ และวัสดุผมคือปรับปรุงมาจากรุ่นเดิมอย่างเยอะเลยปรับปรุงดีมาก บอกเลยว่าเป็นเคสที่พีเลือกใช้จริงๆกับ casetify ครับ ดีไซน์โคตรสวยครับ นี่ครับให้ดูว่าดีไซน์มันสวยขนาดไหนครับ มีความพรีเมียมของตัวเคสมากครับ เป็นเคสที่พีเลือกใช้จริงๆจากใจเลยว่าคนถามมาเยอะมากว่าใช้เคสอะไรของ iPhone พีขอตอบเลยว่าเป็น casetify นะครับนี่ครับ อันนี้คือโมดูลของตัวกล้องครับ เวลาเราวางครับ มันก็ปกป้องของตัวครอบเลนส์ของเราครับ หรือว่าตัวเลนส์กล้องได้อย่างดีมากครับในหน้าจอครับผมตัวนี้ที่พีติดฟิล์มมาผมเป็นฟิล์มของตัว casetify นะก็ไม่ได้กินตัวฟิล์มนะผม มันเข้ากับตัวรูปร่างของตัวเคสมากครับ เวลาพี่ใช้งานครับ บอกเลยว่าตัวเคสน่ะ คือมันจับแล้วมันเข้ามือดีมากครับ มันมีความแข็งแรงครับ เวลาทำหล่นครับ มันปกป้องตัวโทรศัพท์มือถือของเราได้อย่าง work มากครับ บอกเลยว่าเป็นเคสที่พีใช้จริงกับ casetify ครับในการออกแบบนะครับ มันจะมีตัวคล้ายๆจุดๆครับ เอาไว้ซับแรงกระแทกครับผม ตัวเครื่องได้อย่างดีมากครับ แล้วก็การที่ตัว casetify ผมใช้วัสดุของรีไซเคิลในการเอามาทำเคส ก็ถือว่าเป็นเคสที่บอกเลยว่าคุณสมบัติตัวนี้คือเป็นเคสที่พียกย่องให้เลยครับว่าเป็นเคสที่ดีมากครับ เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ นี่ครับให้ดู คือแบบไม่อวยเลยนะ คือใช้งานมาจริงครับ ซึ่งพีผมใช้งานตัวเคสมา พี่ใช้แบบ Impact Case ที่เป็นแบบปิดเปิดพี่ก็ใช้ครับ ซึ่งอันนี้พี่ใช้มาเกือบจะหกเดือน เห็นไหมว่าคุณภาพคือโคตรคุ้ม คุ้มมากครับ แบบไม่อวยเลยว่าเป็นเคสที่ใช้งานโคตรดี ดีแบบสุดๆอ่ะ คือแบบอันดู อันนี้ครับผมเป็นเคสที่คนหลายคนถามมาเยอะมากว่าตัวครอบเลนส์ครับมันเป็นขาตั้งตัวโทรศัพท์มือถือด้วย ซึ่งเป็นเคสที่บอกเลยว่ามันมีความแข็งแรงของตัวเครื่องได้มากๆครับ คือขอบยางครับปรับปรุงมาจากรุ่นเดิมมากครับ มันมีความแข็งแรงครับ พี่ผมพยายามดึงออก มันก็มีความแข็งแรงของตัวเคสมากครับ ซึ่งเป็นเคสที่พีใช้งานพีก็ชอบตัวนี้เป็น clean case ก็เป็นบอกเลยว่าตัวนี้ก็ยังสวยงาม ตัวนี้เป็น Impact Case ที่มีตัวครอบเลนส์หรือว่าตัวที่เป็นลิงก์ของคาเมล่าครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือตอบโจทย์มากครับ ใช้งานก็ง่ายนี่ครับ ตั้งก็ง่ายครับผม ตัวนี้สำหรับผมพี่ใช้ตัวนี้พี่รู้สึกว่ามันโชว์ด้านหลังของตัวเครื่องเป็น clean case ได้อย่างชัดเจนครับ แต่ตัวนี้ก็โชว์ผมด้านหลังได้เหมือนกันผม แล้วก็การป้องกันตัวนี้ก็ป้องกันดีเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เป็นเคสที่บอกเลยว่าพี่ก็ใช้จริงของ casetify ครับนี่สวยงามมาก ระบายความร้อนดีมากครับผมจากเดิม iPhone สิบห้า Pro Max นี่มันจัดการความร้อนไม่ค่อยดีครับ แต่พอพี่ใช้ตัวเคสตรงนี้อย่างระบายความร้อนคือดีมาก confirm เลยระบายความร้อนคือดี แล้วผมสามารถชาร์จไร้สายด้วยผมตัวนี้นะพี่ชาร์จไร้สายนะครับ นี่ครับผมพี่ชาร์จไร้สายผมดู ดูครับปุ๊บแบบนี้ดูนี่ครับ คือการชาร์จไร้สายโคตรง่ายเลยตัวนี้ครับผมบอกเลยว่าแม่เหล็กของตัวนี้ดูดดีมากครับ อันนี้ power bank ใหญ่ไหมครับ คือมันดูดแม่เหล็ก power bank ขนาดนี้ได้อะถือว่าสุดยอดมากครับ บอกเลยว่าเป็นเคสที่โคตร work ครับ ดูดเข้าไปปุ๊บแบบนี้ นี่ดีไซน์ก็กินขาดครับ และแม่เหล็กตัวนี้ผมตัว MagSafe บริเวณนี้ดูดคือดีมากครับ ดูดดี แล้วมีความเสียงดังครับให้ดูให้ดู นี่ครับ ดูปุ๊บเห็นไหมคือแบบโคตรดีดูปุ๊บดูมันมีความแข็งแรงมากเลยครับผมตัวนี้ดูครับดูเสียงเนี่ยสุดยอดครับ บอกเลยว่าเป็นตัวที่สุดยอดมากครับ แล้วตัวนี้ผมดูครับ ดูดีด้วยดูดูครับ มันแบบเกาะแม่เหล็กดีมาก เป็นเคสที่บอกเลยว่า work มากครับ พี่ใช้กับอุปกรณ์ต่างๆเป็น MagSafe ครับปุ๊บดูครับขยับให้ดูอันนี้ขยับให้ดูเลยครับผมว่า MagSafe ของตัว casetify อ่ะมันดีมากครับ ดูครับ คือแบบดูดูครับขยับให้ดูเลยว่ามันดีมากครับ ดูโทรศัพท์ของพี่ครับผมดูดูครับนี่ ดูว่ามันมีความแข็งแรงไหม คือมัน work มากในการใช้งานกับตัวแม่เหล็กครับ ซึ่งเป็นตัวเคสที่บอกเลยว่าพีโคตรชอบครับ อันนี้ใช้งานมา หก เดือนครับ คือมันปกป้องตัวเครื่องของพีได้อย่างดีมากครับ พีทำโทรศัพท์ของพีหล่น คือมันปกป้องได้อย่างดีครับ คือพีเปิดประตูรถยนต์อย่างเงี้ย มันหล่นลงรถยนต์พี ตัวนี้ก็ save ตัวเครื่องของพีก็เยอะ ตัวนี้ก็ดีครับ ปกป้องดีมากครับ แล้วตัวเคสครับผมบอกเลยว่ามันสวย เป็นเคสที่พีอยากเอามาแชร์ประสบการณ์หลังจากที่พี่ใช้จริงๆว่ามันเป็นเคสที่บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา คือปัญหาแต่ก่อนใช่ไหมที่มันเป็นขอบที่มันขอบออกง่าย รุ่นนี้ไม่มีพีใช้มา หก เดือนขอบไม่ออก ซึ่งบอกเลยว่า confirm เลยว่าปรับปรุงมาจากรุ่นเดิมคือสุดยอด เป็นเคสที่บอกเลยว่า casetify ทำคุณภาพของเคสได้อย่างดีมาก พอรีวิวแบบตรงๆเลยว่ามันดีจริง หลังจากที่พี่ใช้งานมาครับ เป็นเคสที่สุดยอดมาก ซึ่งหลายคนถามมาว่าเฮ้ย ขอบมันลอกไหมบอกตรงเลยว่าขอบมันไม่ได้ลอกครับแล้วตัวเครื่องที่พี่ใช้เป็นของตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ครับเราผมสามารถพิมพ์ฟอนต์ของเราเพิ่มได้นะอันนี้พิมพ์ผมใช้คำว่า PrePlay เราสามารถเอาชื่อเราหรือว่าชื่อต่างๆครับผมพิมพ์เป็นฟอนต์ตัวนี้ได้เราไปสั่งซื้อผ่านเว็บของ casetify ครับซึ่งเป็นเว็บของของแท้ผมรอของไม่นานนะบอกเลยว่ารอของไม่นานแล้วพี่ผมสั่งว่า PrePlay สามารถพิมพ์ได้ประมาณไม่เกินแปดตัวอักษรนี่แหละผมโดยประมาณนะก็ถือว่ามันดีอ่ะเป็นอะไรที่ work มากครับในการสั่งซื้อก็สั่งง่ายครับพิมพ์ Google คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท casetify ดอท คอม อย่างเงี้ยผมหรือว่าพีผมจะแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเป็นของตัว Official ของ casetify เลยอันนี้พีไม่ได้มีส่วนเสียกับการรีวิวเคสนะครับผมอันนี้พีมาแชร์ประสบการณ์ว่าเป็นเคสที่พีโคตรชอบชอบจับใจจริงๆเลยว่ามันดีมากเลยมารีวิวให้ดูครับนี่ครับ นี่ครับตัวนี้จะปกป้องตัวเลนส์ของกล้องเราได้อย่างดีครับให้ดูบริเวณด้านข้างก่อนเผื่อหลายคนอยากดูครับนี่ครับ work ไหม คือมัน work มากบอกเลยแบบไม่อวยเลยว่าเป็นเคสที่แบบโคตรชอบ นี่ พีชอบมากเลยครับผม โคตรชอบ มันสวยอ่ะเอาตัวว่าเป็นตัวเคสที่แบบ ถึงเวลาจับอ่ะมันก็รู้สึกว่าจับแล้วมันเข้ามือครับเวลาเราเห็นไหม มันมันรู้สึกถึงว่าเป็นเคสที่แบบ ดูหรูหรา <laughs> มันสวยอ่ะสวยมาก แล้วก็มีผมตัวห้อยผมเอาไว้ห้อยพวกเป็นแบบว่าพวงกุญแจของ casetify หรือว่าเป็นสายสะพายของ casetify เราก็สามารถเอาไปห้อยได้ถือว่าเป็นเคสที่มีคุณภาพพอตัวครับผมเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับเคสตัวนี้ยืนยันจากพี่เองเลยว่ามันคุ้มแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้พีเพขอจบคลิปผมในการรีวิวที่พีใช้งานตัวนี้มาสองเดือนจริงๆนะพี่อยากปล่อยคลิปตอนที่พีรีวิวแรกๆครับแต่พีลองใช้มาก่อนว่าสองเดือนมันดีไหมยืนยันเลยว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พีสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ